แล้วไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีครับผม แต่แต่แต่อยากมีแล้วตอนเนี้ย
ทำไมไม่มีอ่ะ อืมอยากมีต้องทำยังไงอ่ะ
เอ้ย <laughs> อยากมีแล้วเนี่ยอยากมีอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ย ทำไงดีวะ
อืมต้องทำยังไง
ต้อง
เราต้องทำยังไงดีอ่ะ
จะทักเขาไปยังไงดีวะ ถ้างูน่ารักขนาดนี้ก็นอนกินเถอะครับ
อืม
อยู่หอเหรออยู่หอเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
อยู่กับเพื่อนอย่างนี้ใช่ปะหอ หรือว่าแยกห้อง อ๋อเห็นแล้ว
อยู่กับเพื่อนค่ะ
อืม
จริงๆก็แยกห้องนั่นแหละแต่ว่า
แต่ว่า
เพื่อนอีกคนเอาแฟนมาเพื่อนอีกคนก็เลยได้ขึ้นมานอนด้วย
อ๋อ <laughs> เป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นคนจังหวัดชลบุรีเลยปะ
ไม่ค่ะไม่เป็นคนร้อยเอ็ดแล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่กำแพงครับ
กำแพงเพชรเหรอ
ครับผม
หนอนึกว่ากำแพงแสน
ตี นี่กินอะไรยังครับเนี่ย
ยังค่ะนั่งกินขนมเฉย
มากินแต่ขนมไม่หิวเหรอ
ๆยังยังไม่หิว
อ๋อไม่หิว อืมนึกว่าหิวถ้าหิวเราจะพาไปหาอะไรกิน
อืมหนูตั้งใจจะไปยังไง
นี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะแว้น
เหมือนอยู่ใกล้เนอะ
เราจะแว้นไปไงแว้นไปรับ รอเราได้ปะล่ะ
ประมาณสักสามวันนี้เหรอ
<laughs> รอเราได้เปล่า
อืม
รอเราได้ปะรอเราได้
ตั้งใจ
รอเราได้เราก็จะขี่ไปเลย
มันอยู่ไกลมากอืม
น่าจะอดตายก่อนแหละเนาะ <laughs> ถ้ารออะ
เนอะ
อืม
แล้วไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีครับผม แต่แต่แต่อยากมีแล้วตอนเนี้ย
ทำไมไม่มีอ่ะ อืมอยากมีต้องทำยังไงอ่ะ
เอ้ย <laughs> อยากมีแล้วเนี่ยอยากมีอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ย ทำไงดีวะ
อืมต้องทำยังไง
ต้อง
เราต้องทำยังไงดีอ่ะ
จะทักเขาไปยังไงดีวะ
อืมจะทำยังไงดีนะ
ทักช่องทางไหนดีนะเอ๊ะ เฟซเขาชื่ออะไรวะเนี่ย
อะไรนะ
เฟซเขาชื่ออะไรวะ
เป็นเขาไหนนะ
เฮ้ยเฟซคนที่นอนกอดหมีชื่ออะไรวะ
อืม คนไหนวะคนไหนนะ
นี่ไงคนที่ชื่อฟ้าครับ
หัวหาไม่เจอจะให้ไปอ่ะ
ผมหาไม่เจองั้น add เรามาก็ได้
ถ้าถ้าให้ไลน์อ่ะได้นะ
นะส่วนมากเล่นอะไรอะถ้าส่วนมากเล่นอะไรก็เอาอันนั้นนะครับ
ส่วนมากเล่น ไลน์ ไอจีแล้วก็เฟซก็เล่น
ครับ
แต่ว่าถ้าให้เฟซไปก็คือกลัวหาไม่เจอไงแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าจะคุยจริงๆนะเดี๋ยว add ไลน์แล้วก็เดี๋ยวส่งชื่อเฟซไปให้ก็ได้
เอาอีเอาไลน์ก็ได้ครับผม
อืม
<laughs>
รู้สึก
นี่ไม่ได้ขอนะนี่แค่เอ่ยเฉย ใครใครทาสีเล็บให้อะครับ
อันนี้ทำมายังไม่ไปแก้เลยเนี่ยหลุดหมดละ
อ๋อทำมาสวยแล้วเนี่ยแต่คนคนทาสวยกว่าอีก
ทำสวยไหม <laughs> โอ้ยพูดอะไรอ่ะกินใจเราหน่อยนะเราเขิน
อ๋อเหรอแล้วขอโทษ
เรียนอยู่ที่กำแพงอะค่ะ
ใช่ครับผมแต่ตอนนี้อยากย้ายไปเรียนชลบุรีละ
โอ้ย มาได้นะมาได้มาได้
ยี่สิบครับผม
เข้ากัน
อ้าวเหรอพี่อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับเพื่อน
ใช่เหรออยู่กับเพื่อนเหรอแน่ใจนะ
และเรียกพี่อีกแล้วอายุเท่ากันนะ
เอ้ยขอโทษเรียกที่รักก็ได้งั้นอะ เยดโดเต้นด้วยเอาวะเอาวะ เอา เอาเอาเอา เอาวะ
เต้นให้ดูหน่อย
เราไม่ค่อยชอบเต้นเราชอบโดนลูดมากกว่ายืนให้ลูดอย่างเงี้ย เราชอบเป็นเสา
อ๋อเหรอ
ลองลูดเราสักครั้งไหม
ได้เหรอ
ได้ครับผม
อยู่กับใคร
โย่คนเดียวครับผม
ใช่หรือเปล่า
ใช่จะมาอยู่กับเราเหรอ
ได้
เยดโดสักสามวันสามคืนนะถ้าจะมาอยู่กับเราอะ
น้อยไป
เดือนนึงเลยเอา
ตลอดชีวิตเลย
เยดโดเอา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  เอาดิ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
เธอเอาของใครมาเล่นเนี่ย
ของเรานี่แหละ
ทำไมรูปโปรไฟล์มันเหมือนเด็กเลย
เราไม่เหมือนในโปรไฟล์เลยใช่ไหม
ตัวจริงหล่อไง
เฮ้ยต้าเอาเราไปทำผัวแล้วปะ
โอ้โหทำหัวเลย
เอาปะ
เอาเอาเอา
เอา เอาเอาเอาเราก็เอา
เอาจริงไหม
เอาเอาดิ ให้ก็เอาอะ
งั้นเราเป็นผัวเมียกันแล้วนะ
เอ้ยเอาดิเอาดิ อยู่กับเรานี่ห้องไม่มีรกอะ
อะไรนะ
อยู่กับเราห้องไม่มีรกอะครับ
ทำไม
เราจัดทุกวัน
ได้อันนี้
ได้ปะ ได้ผ่านมาผ่านมาเมื่อกี้
ทุกทุกวันทุกเวลาเนี่ยทุกทุกวันทุกเวลาเลยใช่ไหม
ครับผมเราจะแบบไม่ให้รกเลยเราจะจัดตลอด ใช่เรามีเป็นคนมีระเบียบขนาดเซ็กเรายังจัดเลย
ชอบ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 
อี เอาละอยู่กับเราไม่ต้องทำงานทำการเลยอะ
ให้ทำอะไรบ้าง
อย่างเดียว อืม ได้ปะ
ชอบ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 
ชอบชอบ ต้องมีจุกกันบ้างแหละ
ก็ต้องมีแหละ
อืม เอาเอาเคยแบบโดนเหล็กเกี่ยวปากปะครับ
ไม่เคย
ไม่เคยอยากเคยปะ เอ้ย
ทำอะไรอยู่
อ๋อนั่งคิดถึงคนถามอยู่ครับ
แล้วชื่ออะไร
เธอเหรอ
เออ
ชื่อเบนซ์
อ๋อนึกว่าลืมแล้ว
เพราะว่าเราชอบขี่เบนซ์
เราก็ชอบให้ไกด์ขี่เป็นเหมือนกันแหละ
ดี <laughs> กูจะขี่ให้ทั้งวันทั้งคืนเลย
เบนซ์คันนี้ชอบตกหลุมเด้
เย็ดโด หลุมลึกปะ
หรือ
ลึก
อ่ะจุกเลยอ่ะ
จุกเลย ได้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 จุกเลยแหละโอ้ยอยากอยากถลอกด้วยเหล็กเหล็กจัดฟันจังเลย
ก็มาดีครับ
อี เฮ้ย อย่าอย่ามองหน้าบ่อย
จะให้มองตรงไหนล่ะ
มองต่ำอะไรก็ได้นะดิ เอ้ยเอ้ย อันนี้ชุดเที่ยวเหรอ
ชุดอยู่บ้าน
ชุดอยู่บ้านเคยคาชุดอยู่บ้านไหมครับ
ชุดนักศึกษาชุด